เกณฑ์คะแนน tuget pbt คณะอินเตอร์ธรรมศาสตร์
tuget หรือธรรมศาสตร์ University General English Test เป็นข้อสอบวัดระดับความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเชิงวิชาการ ใช้เป็นคะแนนสำหรับยื่นเข้าเรียนมหาวิทยาลัย โดยคณะอินเตอร์ธรรมศาสตร์จะใช้คะแนนนี้ในการพิจารณาเข้ารับไปเรียน ข้อสอบ tuget pbt ค่อนข้างได้รับความนิยมมาก ๆ เลย การสอบจะแบ่งเป็น 3 part ได้แก่ Structure Vocabulary และ Reading ถ้าอยากสอบติดคณะอินเตอร์ธรรมศาสตร์ต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง ไปดูกัน
BBATU คณะบัญชี ยื่น 550 คะแนน
BETU คณะเศรษฐศาสตร์
ยื่น 550 คะแนน สามารถยื่นแทน SAT Verbal หรือ IELTS ได้เลย แนะนำให้ได้คะแนนสูงๆเข้าไว้ BSITU คณะนวัตกรรมบริการ ยื่น 500 คะแนน BJMTU คณะวารสาร ยื่น 500 คะแนน BIRTU คณะรัฐศาสตร์ ยื่น 500 คะแนน
LLBTU คณะนิติศาสตร์
ยื่น 500 คะแนน คอร์สออนไลน์ tuget Up Score Kru Soi ผู้เชี่ยวชาญด้าน tuget โดยตรง คอร์สที่คุ้มที่สุด เนื้อหาเข้มข้น เทคนิคจัดเต็ม สูตรลับเข้าใจง่าย ไม่ลองไม่ได้แล้วปะ